สรุปผลการปฏิบัติงานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูนในรอบสัปดาห์ ระหว่างวันที่ หก ถึง เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก การบริการให้คำปรึกษาแก่นายจ้างลูกจ้าง รวม สี่สิบสี่ ราย มาพบด้วยตนเอง จำนวน สิบหก ราย ให้คำปรึกษาผ่านทางโทรศัพท์ จำนวน ยี่สิบสาม ราย การติดต่อผ่าน ไลน์ Official สสคลำพูน Connect จำนวน ห้า ราย
การส่งเสริมให้นายจ้างลูกจ้างในสถานประกอบกิจการ และแรงงานนอกระบบ ปฏิบัติตามมาตรการ การเว้นระยะห่าง การสวมหน้ากาก การล้างมือบ่อยๆ การตรวจวัดอุณหภูมิ การลงทะเบียนไทยชนะอย่างเคร่งครัด
กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน